นี่นะครับ ทุกครั้งที่เดินทางไปไหนนะครับ หลวงพี่อำพลก็จะพกอุปกรณ์ในการนวดด้วยไปด้วยนะครับ ตอนนี้หลวงพี่อำพลกำลังนวดให้กับ ผู้ช่วยเลขาหรือเลขา วัดวังวิเวการามนะครับ นี่นะครับ พระผู้เฒ่าก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับ เสียงจะดังนิดนึงนะครับ แต่ก็ ก่อนระหว่างเดินทางมานี่นะครับ ผมได้คุยกับหลวงพี่ทองอะไรนะ หลวงพี่อะไรบุญเรือง
อ่าว่า
พระบุญเรือง
ครับ
นวดแล้วหายแล้วไม่สึกเลย จะอยู่ช่วยงานหลวงพี่อำพลต่อ นี่นะครับ ล่วงเองนะครับหลวงพี่
เลยนะครับฝากไว้ด้วย
ล่วงเอง
เปลี่ยน
ครับผม นี่
เป็นไงครับรู้สึก
ผ่อนคลาย
ใช่
ดีกว่านวดมือนะครับ เพราะว่าแรงจะลงสม่ำเสมอนะครับ
ใช่
นี่นะครับ หลวงพี่คนอายุน้อยๆทำไมต้องมานวด หมายถึงว่า40-50ก็นวดได้
ก็มีอะครับ10 กว่าก็มี10 กว่าก็เป็นนักกีฬาพวกอะไรต่างๆที่มีอาการบาดเจ็บมา
ครับ คนปกติก็นวดคลายเส้นได้นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าต้องเจ็บต้องป่วยนะครับ ถึงมานวดนะครับ ถ้าเจ็บปวดแล้วก็ วันก่อนผมแนะนำคนที่
เป็นไงครับ
หมู่บ้านปิ่นเจริญมานวด
อาจารย์ต้อมครับเดี๋ยวผมจะไล่หลังให้เลยครับ ไล่หลังเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเอาขาเข้าคืนให้เลย
นี่นะครับ
ทางสาย
ไม่เป็นไร
ยังอังสะจนจะก็แล้วใจ นี่เป็นห้องรับต้อนรับที่ทางวัดสร้างไว้ต้อนรับพระอาคันตุกะ แล้วก็คนขับรถก็นอนที่นี่นะครับ มีที่นอนหมอนมุ้ง มีที่นอน มีผ้านวมให้นะครับ เป็น2ชั้นนะครับ ผมก็อาศัยนอนที่นี่นะครับ เมื่อคืนนี้ หลวงพี่อำพลก็นอนนี่ป่ะครับ
อ๋อผมนอนในรถครับ
ครับ
เมื่อคืนนี้เป็นไงครับ ดี อาจารย์ลองอ่านครับเดี๋ยวอาจารย์ขอให้ อาจารย์ขยับมาด้านข้างเตียงข้างด้านนี้
พระก็ปวดเมื่อยเป็นนะครับ พระต้องทำงานนะครับ
ขยับมาขยับมา ดึง ขยับออก ที่ขอบเตียง โอเค ถ้าสลักเพชรมันดึงเนี่ยมันจะต้องดึงขาด้วย ดึงจังหวะเขาก็คือ
เหมือนจะเจ็บนะครับ แต่ไม่เจ็บนะครับ เดินขึ้นเขาได้อีก100 ลูกเลยนะครับ
เป็นไง
เนี่ย
ครับอาจารย์ขอโทษครับอาจารย์ไม่ขึ้นมาทีครับเอาเปลี่ยนมาทางด้านนี้ครับ ครับทางด้านนี้ครับ เพราะว่า มันจะได้ขี้ขอบมือครับ
หลวงพี่เดี๋ยวดึงคอได้ไหม
ได้ครับผ้านี้
เนี่ยนะครับก็
ลองลุกขึ้นดูครับว่ามันเบาขึ้นไหมครับ เดี๋ยวผมแมวผ้าดึงคอ
อาจารย์เดี๋ยวดึงคอ นะเต้ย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 อย่างเงี้ยนะใช่
ครับลองดูครับ แล้วขยับตัว มันสบายขึ้นไหม
เนี่ยนะครับ ก็จะคอจะ